ทานแจกแล้วนะคะนี่อร่อยไหมคะโอเคโร้เลยนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะถ้าใครมาอีสเมียร์นี่ห้ามพลาดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวกันนะคะจะพาน้องเอเยอไปนั่งรถไฟด้วยนะคะเราจะไปเที่ยวย่านแฟชั่นดังนะคะในเมืองอิสเมียนะคะก็วันนี้จะนั่งรถไฟฟ้าไปนะคะก็ไปกับลูก2คนนะคะเดี๋ยวตามพวกเราไปเลยค่ะ ลรอรถไฟนะคะเราจะไปสถานีอัลสันจักนะคะก็จะอยู่ทางจากบ้านเราสามสถานีนะคะอ้ยะตื่นเต้นไหมอหลุกไไอ้ยาจะขี่รถไฟตื่นเต้นไหมคะใช่ใช่ Not fine. Not fine. I'm too tired. <laughs> I'm not fine. <laughs> All right. You rest then. Uh -huh. <laughs> you. Oh southjack. Next station. Oh awesome southjack. Eagle. Huh? <laughs> แล้วนะคะมาถึงอสังหาค่ะตอนนี้เรากําลังเดินมาถนนที่ค่อนข้างจะมันเป็นถนนคนเดินนะคะเป็นถนนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะงานธุรกิจย่านแฟชั่นนะคะมาชมเมืองแฟชั่นย่านดังนะคะของเมืองอิสเมียเป็นยังไงนะคะวิกก็พานอ้องอาญามาด้วยเลยนะคะพามาเที่ยวด้วยกันค่ะ ะพาน้องไปไปกินขนมไปกินคุกกี้ก่อนนะคะแล้วขอขนมมาด้วยนะคะก็เดี๋ยวไปไปเดินพักแถวนั้นก่อนนะคะเราถึงจะมาเดินแถวถนนคนเดินนะคะเพราะน้องเขาดูแบบเหนื่อยเนื่อยนะคะเราก็จะไปพักผ่อนที่ริมทะเลก่อนนะคะ บ่ายแมเดินมาเหนื่อยไหมไม่เหนื the the ่อยนั่งพักกินคุกกี้ก่อนเนาะตอนนี้บิมกับน้องอาย่าเรามาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นฝั่งที่ติดทะเลนะคะเพื่อนๆอะไอบอลลูนบลนฝั่งฝั่งทะเลเปลี่ยนไปมากนะคะนี่เป็นครั้งแรกเลยในรอบเกือบ3มปีนะคะทุกคนที่บิมไม่เคยมา ไม่เคยมาเลยนะคะนรังแรกๆที่บิ๋มมาอยู่ตุรกีนะคะบิ๋มจะมามาย่านนี้บ่อยมากนะคะเพราะว่าต้องมาเรียนภาษาะคะมาทุกวันเลย <open> ที่เขาทำใหม่นะคะก็คือจะมีสวนแล้วก็มีถนนคนเดินตรงนี้นะคะแล้วก็สกูตเตอร์นี่คือแทบจะมีอยู่ทุกจุดเลยนะคะตรงเรือขนส่งสินค้านะคะก็จะมาจากย่านแถวบ้านบิ๋มนะคะมันจะมีพอร์ตใหญ่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ที่เขาทําใหม่บิ๊มไม่รู้ทาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะก็คือมีท่าเรือนะคะตอนนั้นจะไม่มีท่าเรือมาลงที่อัสสัมชลนะคะเนี่ยอยู่แมก็ทําใหม่แล้วแบบสวยมากนะคะบิ๊มมาเห็นครั้งแรกอ้โหเขาแบบพัฒนาขึ้นคือมันหลายปีแล้วนะคะมามาเห็นก็เออสวยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยแต่แดดค่อนข้างแรงนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ถนนถนน f เฟมั Street นะคะก็คือถนนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะค่อนข้างแบบว่าแฟชั่นหน่อยนะคะโซนนีถนะนน้ถือไว้น้าแมจะเดินโอเคถือไว้อย่างนี้อ่ะโอเค ตรกีนะคะอากาศเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนดูเป็นฤดูสปริงนะคะเหมือนฤดูใบไม้ผลินะคะอากาศก็จะเริ่มดีแล้วค่จะจากไม่ค่อยหนาวสังเกตจากการแต่งตัวเรานะคะจะเริ่มแบบชิลๆแล้วนะคะช่วงที่มาเรียนเนี่ยคือมาทุกวันเลยนะคะแล้วก็มาเดินเล่นแถวนี้กับเพื่อนๆนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูแฟชั่นของคนตุรกีกันนะคะว่าแหล่งแฟชั่นของเขาแต่งตัวเป็นยังไงอะไรแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ

ตอน,นนี้อยู่หน้าร้านชิคอินนะคะเป็นร้านอาหารเอเชียะค่ะแต่เราก็จะไม่แวะนะคะมาเพื่อน <_ d> um> ๆมาดูเฉยๆก็จะเป็นร้านอาหารส่วนใหญ่จะออกแนวแบบพวกอาหารจีนอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นพวกนูโดแต่ก็ไม่ใช่ร้านอาหารไทยเลยนะคะก็จะเป็นพวกร้านเอเชียนะคะก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนเอเชียก็จะแวะเข้าร้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะโอเคโล่เลยตรงนี้มีร้านจิมนะคะแล้วก็ what เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูไปดูร้านขายของพวกเขางเอเชียหน่อยนะคะพวกร้านขายหมูนะคะแล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่ามีซอสมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ เราจะหาซื้อพวกเครื่องปรุงอะไรได้บ้างในเมืองในตัวเมืองอิสเมียนะคะแถวนี้ก็จะมีอยู่ที่หนึ่งนะคะเรียกว่าม a c โครเซ็นเตอร์นะคะจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วก็ไปเช็คด้วยว่าราคาเป็นยังไงนะคะตอนนี้เราเข้ามาในม a c โครเซ็นเตอร์นะคะก็จะเป็นร้านที่มีหมูขายนะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาดู มาดูหมูนะหาซื้อหมูได้ที่ไหนในในตรุกรกีนะคะในเมืองอิสมียนะคะ 手机。 เ4็ดสิบเธเลยโล้โหคอส คนก็เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวต้องอายะอยากได้บอลลูนนะคะตอน้เไร่ <diabetes> <es> เล่นนะคะน้องอาญาก็วิ่งวิ่งใส่เลยนะคะทุกคนก็เลยต้องได้นั่งนั่งรอเขานะคะพาทุกคนนะคะไปช็อปขนมขนมที่มีชื่อเสียงมากนะคะถ้ามาอิสเมียเนี่ยคือต้องมาลองนะคะก็คือขนมบอมบ้านะคะทุกคนบอมบ้านี่คือเหมือนขนมระเบิดะคะ่ะใส้ช,โชโ็อกโกแลตไส้อะไรแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นใส้ช็อกโกแลตนะคะขนมบอมบา้าก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูร้านดังเลยนะคะอยู่แถวนี้ค่ะก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะย่านนี้จะเป็นย่านที่แบบว่ามีสถานบันเทิงตอนกลางคืนนะคะพวกคลับพวกบาร์<ม>ก็จะเป็นพวกโรงแรมโฮสเทลอะไรแบบนี้นะคะก็จะอยู่ย่านโซนนี้ทั้งหมดเลยนะคะใครชอบชีวิตกลางคืนเนี่ยก็ต้องมาเที่ยวที่อัสัจจักนะคะ ไปดูกันว่าร้านบอมบ้าดังในอิสเมียนี่เป็นยังไงน,นะคะแต่เห็นเข้าแถวกันยาวเลยะค่ะบอมบ้านี่ยคนใหญ่ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะอันนี้ก็คือบอมบ้ารสช็อกโกแลตนะคะที่มันดังๆนะคะร้านนี้เขาจะมีมีวิชเน่ก็คือเหมือนเชอร์รี่นะคะอันนี้ก็เป็นถั่ว ขนมบอมบ้ามาแล้วค่ะทุกคนขนมบอมบ้าถ้าใครมาอีสเมียนี่ห้ามพลานะคะเพราะว่าเป็นของหวานที่ขึ้นชื่อมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินกันที่บ้านนะคะทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ มาบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆก็กลับมาพร้อมกับถุงช้อปปิ้งนะคะแล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งมาแล้วก็ได้นี่เลยของหวานบอมบ้านะคะเดี๋ยวเราจะมากินตอนท้ายเนาะก็ที่ไปช้อปปิ้งมาเมื่อกี้นะคะก็จะมีก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะเตรียมไว้ก็ได้ของมีของน้องออย่านะคะรองรองเท้าน้องออย่านะคะเอาไว้ใส่กับแบบชุดเดรสชุดกระโปรงแล้วก็ เสื้อผ้าแบบชุดใส่สบายนะคะช่วงหน้ารนอนเน,ะนะออาะม,มาดูขนมขนมโมจิไทยนะบิ๊มเรียกขนมโมจินะคะบิ๊มว่มามันคล้ายๆขนมโมจินะคะตัวนี้ก็คือไส้ช็อกโกแลตค่ะให้เพื่อนๆดูนะคะคือเต็มไปด้วยช็อกโกแลตนะคะทุกคน เยอคือโอโหแกะออกมาแล้วแล้วก็น,นี่เป็นไส้วิชเน่นะคะแม,ม่แม่แม่ทำแม่ปีบโอเคอันนี้จะเป็นเหมือนเชอร์รี่นะคะจะมันจะเป็นรสเปรี้ยวะคะ่ะทุกคนคือถ้ากัดแล้วอะไส้มันจะเยิ้มออกมานะคะบินก็ดูข้างนอกนะคะเ,เพื่อนๆอายะกัดไหมไม่กัดทุกคนอายะยัอยู่ก็ไปยายอร่อยทุกแป้งบางมากค่ะ ข้างในนี่คือเต็มไปด้วยชโโ็อกโกแลตนะคะโอเคค่ะพเพื่อนๆวันนี้นะคะบิมก็พาเพื่อนๆไปทัวร์เมืองอิสเมียร์นะคะไปโซนย่านดังของเมืองนี้เลยเนาะแล้วก็ไปซื้อขนมยอดฮิตนะคะขนมที่มีชื่อเสียงเพื่อนๆไปดูหวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นอีกมุมนึงของประเทศตรุกะะกรกรีนะคะบรรยากาศนะคะเมืองที่บิมอยู่เนาะกา็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะลาลา เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ